เมื่อดาวเทียมผ่านในตำแหน่งในเวลาที่กำหนดไว้แล้วเนี่ยอุปกรณ์ก็จะเริ่มเปิดนะครับเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมใกล้ที่จะถ่ายภาพเนี่ยตัว reaction wheel เองหรือ magnetotoggle เองก็เริ่มทำงานเริ่มจะปรับตัวการทรงตัวของดาวเทียมเนี่ยไป point ที่ตำแหน่งที่ต้องการนะครับ ครับวงจรการทำงานของดาวเทียม THEOS-2 นะครับก็เริ่มต้นเลยนะครับก็คือสมมติว่ามีหน่วยงานหนึ่งต้องการจะ ถ่ายภาพที่ศรีราชานะครับเขาก็จะส่งข้อมูลตำแหน่งมาว่าต้องการถ่ายภาพณตำแหน่งนี้นะครับ การวางแผนถ่ายภาพเนี่ยก็จะเริ่มการประมวลผลนะครับว่าตำแหน่งนี้อยู่ในตำแหน่งละติจูดลองจิจูดที่เท่าไหร่นะครับแล้วก็เอาข้อมูลตำแหน่งดาวเทียมนะครับมาคาดการณ์ล่วงหน้าว่าดาวเทียมเนี่ยจะผ่านณที่ตำแหน่งศรีราชาเนี่ยประมาณเวลาที่เท่าไหร่นะครับ ชุดข้อมูลเหล่านี้ก็จะเอาเข้าใน programming ก็คือเอาเป็นโปรแกรมที่สำหรับคอมพิวเตอร์ในการพูดคุยนะครับ พอเข้าชุดโปรแกรมเสร็จแล้วเนี่ยตัวชุดโปรแกรมเนี่ยก็จะถูกส่งไปที่ชุดควบคุมดาวเทียมที่มีโอเปอเรเตอร์อีกชุดหนึ่งที่เอาข้อมูลเหล่านี้เตรียมไว้ prepare ไว้สำหรับรองรับเมื่อดาวเทียมผ่านระบบภาคพื้นดินเนี่ยก็จะส่งชุดข้อมูลนี้ไปที่ดาวเทียมนะครับ เมื่อดาวเทียมผ่านในตำแหน่งในเวลาที่กำหนดไว้แล้วเนี่ยอุปกรณ์ก็จะเริ่มเปิดนะครับอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็น GPS เอง AOCS เอง AOCS ที่เป็นระบบการทรงตัวไม่ว่าจะเป็น Gyro Sun Sensor Magnetometer ต่างๆนะครับที่ดูตำแหน่งเทียบตำแหน่งดาวเทียมกับตำแหน่งโลกตำแหน่งดาวเทียมตำแหน่งดวงดาวนะครับแล้วก็ตำแหน่งดาวเทียมเนี่ยกับเฟรมของโลกนะครับ เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมใกล้ที่จะถ่ายภาพเนี่ยตัว Reaction Wheel เองหรือ Magnetotoggle เองก็เริ่มทำงานเริ่มจะปรับตัวการทรงตัวของดาวเทียมเนี่ยไป point ที่ตำแหน่งที่ต้องการนะครับ
Everything is okay on board, Salvatore, I imagine.
ได้ตำแหน่งที่ต้องการกล้องก็จะเปิดแล้วเก็บข้อมูลภาพดาวเทียมก็จะผ่านไปเรื่อยๆผ่านไปเรื่อยๆถึงตำแหน่งหนึ่งนะครับกล้องก็จะปิดแล้วอุปกรณ์ AOCS ต่างๆก็จะเริ่มปิดนะครับข้อมูลก็จะถูกเก็บไปที่ตัวดาวเทียมนะครับเมื่อมีการถ่ายภาพที่อื่นอาจจะมีออเดอร์อื่นที่ไม่ใช่ศรีราชาเนี่ยก็จะมีการถ่ายไปเรื่อยจนกว่า memory จะเต็มนะครับพอ memory เต็มแล้วเนี่ย ระบบ downlink ก็จะเริ่มทำงานแล้วก็ถ่ายโอนข้อมูลที่อยู่บนดาวเทียมเนี่ยลงมาสู่ระบบภาคพื้นดินเพื่อใช้ประโยชน์ต่อไปครับ
The BAD, the first stage flame was really incredible.